วันนี้ก็มาเยี่ยมชม ไปได้ ไปเถอะ ฝั่งนี้ โอ้ วันนี้พาอาจารย์มาสำรวจนี่ไงถนนเก่าอาจารย์ เป็นพื้นถนนเก่าอยู่เห็นไหมเนี่ย ตอหม้อ โอ้โห เหล็กบุตติ้งอย่างดีเลยด้วยเด็ เหล็กนี่แบบแน่นหนาเลยล่ะ โครงเหล็กเนี่ยอาจารย์ต้องเอาเหล็กเนี่ยไป ไปทำที่รีสอร์ทที่สวน โอ้ดูเหล็ก เหล็กป้องอ้อย แต่ละเส้นนี่ใหญ่โต คนงานก็กำลังทำงานอยู่ ครับ คนงานเขากำลังทำงานอยู่ เหล็กป้องอ้อยใหญ่โตเลยแหละ เห็นอ่ะเนี่ย ก็จะมาออกตรงนี้ ตรงทางเนี่ย เพราะมันต้องทำเป็นยก ระดับยกข้ามให้ดู ยกข้าม ก็จะมีรถวิ่งอยู่ วิ่งถนนยกข้ามเนี่ย ข้ามถนน ยกข้าม ดูมาก็โอเคนะ เส้นทางมาตามโน้น เป็นถนนที่ ยกข้าม ตอนที่เท่าไหร่เนี่ย โอ้เยอะนะเนี่ย เป็นช่วงที่ตอนที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่เยอะกันนะ เห็นไหมมีรถวิ่ง เยอะแยะ ครับ ถ้าตรงไปก็ เป็น นครไทยศรี ทางกำลังก่อสร้างครับ เป็นทางกำลังก่อสร้างนครไทยศรีก็ทางนู้นมาเป็นยกข้าม ไงเตยอินชลันฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปนี้ขอจบไปตรงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ